Thai-Tea Affogato มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ กี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะใช้ชาไทยสูตร 1 นะคะ 1 ช้อนตวงค่ะ แล้วเราก็จะใช้ชาไทยสูตร 2 อีก 1 ช้อนตวงค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำใบชาตัวนี้นะคะ ไปสกัดน้ำชาออกมาที่ปริมาณน้ำชา 50 ml ค่ะ ตักไอศครีมวานิลาใส่ลงมาในแก้วเสิร์ฟของเราค่ะ หรือว่าจะเป็นไอศครีมรสอื่นที่ทุกคนชอบก็ได้นะคะ จากนั้นนำชาไทยที่เราไปสกัดช็อตมาเมื่อกี้นะคะนำมาราดลงบนไอศครีมวานิลาของเราได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ Thai-Tea Affogato